คืนที่หนึ่ง Midnight Burger ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด อ่าเรามาถึงร้านแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมกันนะฮะทุกคนอยู่กับผมนะครับอาร์เตโบโรบอกนะในวันนี้อยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า Midnight Burger นะครับทุกคนถ้าสำหรับใครจิตอ่อนก็ปิดคลิปนี้ไปได้นะทุกคนแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกกันนะ เอาละเข้ามาในร้านกันเลยดีกว่า โอ้โห โอ้ทุกคนดูดิร้านโคตรสะอาดอะ ขยะเต็มเลยแล้วก็มีเปลือกกล้วยด้วย เอาละมาที่เคาน์เตอร์กันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าบอสจะทิ้งโน้ตไว้เคาน์เตอร์สำหรับฉันนะ อ่าไหนขออ่านดูสิ โชคดีสำหรับพวกคุณลำโพงผ่านไดรฟ์กำลังลง ซึ่งหมายความเมื่อคุณสามารถรับคำสั่งซื้อจากเคาน์เตอร์ได้จนกว่าจะได้รับการแก้ไข นอกจากนี้ข่าวอื่นที่เราได้รับรายงานมามากมายจากคุณลูกค้าเกี่ยวกับตัวเลขเงาที่ซ่อนอยู่รอบๆสถานที่รวมทั้งมองผ่านหน้าต่างพวกคุณเห็นอะไร อย่าทำปฏิกิริยากับพวกเขาและอาจจะเป็นอันตรายได้อ่าโอเคมาลูกค้าคนแรกมาแล้ว สวัสดีฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรในคืนนี้ เอ่ออะไรคือซิกมา เฮ้ยเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องซิกมาตอนนี้ดิ เกเรด้วยกันไม่ใช่ อะไร โอ้ไม่ต้องกังวลอะไรกับมันมากหรอกนะ เฮ้เฮ้หัวเราะอยู่ได้แหละเพื่อนเอ้ย อ่าโอเคคุณวางแผนจะสั่งซื้อหรือไม่ อย่ามาแค่ก่อกวนนะแต่ออกจากร้านยิงนะ ใช่ ขอฮอทดอกหนึ่งที่อ่าโอเค เอาล่ะคุณควรจะพูดเมื่อกี้นะ อ่าน่าจะเป็นสามจุดเก้าเก้าเหรียญ อ่าใส่เงินสดในกระทรวงการคลังเดี๋ยวเอาใส่ในกระทรวงเลย จะเพิ่งจะเพิ่งหาขวามาแล้วก็ใส่ตรงตรงนี้ รับอาหารจากตู้แช่แข็งแล้วทำอาหารบนเตาย่าง นี่ไงฮอทดอกแช่แข็งแล้วมันแช่เป็นน้ำแข็งนั่นในนี่ อืม ขอบคุณนะคนใจดีไม่เป็นไร เรานี่แบบพนักงานที่ดีละคนบริการลูกค้าอย่างดีด้วยนะเอาล่ะไหนดูซิเดี๋ยวขอสำรวจแถวๆนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน เอาล่ะ ไอห้องนี้ ไม่มีอะไร ไอห้องนี้ก็ด้วย ไม่มีอะไรเหมือนกัน อ๋อเจอส่วนบทบาทเราเจอ อาร์ พี จี ว้าว มีคนมาทำงานที่นี่จริงดิ ใช่ใช่ ทำไมจะไม่มีล่ะ มีอยู่แล้วเพื่อน คาดว่าคุณยังไม่ได้เคยเคยได้ยินข่าวใช่ไหมล่ะ ข่าวอะไรอีกอะ เอ่อยังไงก็ตาม ฉันขอเป็นไฟรายทอดได้ไหม ได้ ระดับเราแล้วนั้นพนักงานรีเดน ราคาน่าจะ สองจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ เอาละเดี๋ยวเราใส่เอง อ่า แล้วก็ปรุงอาหารซะ ฝนนี่ก็ตกได้ถูกเวลาจริงๆเนาะคนเรากำลังทำคลิปอยู่แล้วใครมันบีค้างวะเนี่ยใจเย็น ขอบคุณและขอให้โชคดี ฉันไม่อยากมาทำงานที่นี่ ก็เรื่องของเองเนี่ย ฉันควรจะดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ ฟังวิทยุมีรายงานว่าฆาตกรแบบอนุกรมที่มีชื่อว่า The Night Shift Accelerator กำลังซ่อนอยู่รอบเมืองที่เขากำลังหนีจากคุกเมื่อวาน เขาออกมาจากคุกเมื่อวาน พวกเขาเรียกอย่างนั้นพวกเขามันจะโจมตีในตอนกลางคืนมักจะเป้าหมายเป็นยามที่จะ ทำงานกะดึกว้าวมันเล็งคนทำงานกะดึกด้วย ว้าวเรามีปืนแต่ไม่เป็นไรปืนต้องเติม Robux พระเจ้า ดังนั้น เราจึงขอให้คุณอยู่ข้างใน แล้วก็รีบทำงานให้เสร็จก่อนที่ฆาตกรนั้นมันจะมาเจอคุณ แล้วมันอาจจะทำการปลิดชีวาของท่านได้ทำให้ท่านนั้นสิ้นชีวาแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดี เจ้านายจะยิงฉันและ ฉันจะพยายามออกจากที่นี่ก่อนเวลา เฮ้ยเศร้า ถ้าฉันเห็นอะไรน่าสงสัยฉันจะโทรหาตำรวจอ่าเป็นความคิดที่ดีป่ะเป็นความคิดที่ดีอะไรเหมือนว่าเราต้องระวังมากขึ้นนะเพราะว่าไอ้ฆาตกรมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าท่านจะเอาสิ่งใดดี โอ้สวัสดี ทำไมคุณถึงมาทำงานที่นี่เนี่ยคุณมีค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะ ค่าต่ำเท่าไหร่ไม่รู้นะว่ามันเป็นอังกฤษอะ ความหมายของผู้ชายคนนี้มาร้านไฟฟูในชุดสูท ยังไงก็ตาม คุณต้องการจะสั่งอะไร สั่งมาเร็วๆก่อนอาหารจะหมด เออใช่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  ฉันขอเบอร์เกอร์ที่เนื้อเป็น medium rare อารา คาดว่า สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ ตามมา เราโอเคแล้วก็ใส่เงินเข้าไป เบอร์เกอร์ร้านนี้ก็แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สี่จุดเก้าเก้า พระเจ้า โอเคเบอร์เกอร์แช่แข็ง เออนี่ไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เนื้อวากิวที่หายากปานกลางเองก็ยังจะประจานนะฉันไม่สน กินไปเถอะเร็ว ท่านโปรดรับประทานอาหารที่ข้าพเจ้าได้ทำการทำด้วยนะครับ <laughs> ไทยแท้ก็มาจากว่านี้ ถ้ามันเข้ามาหลังร้านตรงนี้เราก็จบเหได้เหมือนกันนะทุกคน เราควรระวังมันไว้ไปคุยกับลูกค้า เฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณจะ ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร คืนที่ดีนี้เป็นอย่างไร เอา ก็เป็นคืนที่สงบสุข อ่า ดีฉันคิดว่าทำไม มีอะไรผิดปกติไหม นี่แกไม่ได้ยินข่าวเมื่อกี้ได้ไงวะเนี่ย ฉันได้รับมอบหมายให้ไปรอบเมืองเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนนั้นปลอดภัย ปลอดภัยอยู่แล้ว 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 แน่นอนเราปลอดภัยอยู่แล้ว เรารักษาตัวเองกลุ่ม ฉันเคยได้ยินข่าวทุกอย่างอยู่ที่นี่ ตกลง อ่า ถ้าคุณเห็นอะไรโปรดโทรหาเราได้เลยครับคุณตำรวจ เดี๋ยวถ้าเราเจออะไรผิดปกติแล้วผมจะโทรไปหาคุณนะครับ อ่า เอาละเนื่องจากฉันอยู่ที่นี่ฉันขอเบอร์เกอร์ได้ไหม โอเค น่าจะเป็น สี่จุดเก้าเก้า นะครับ อ่า โอเค แต่ต้องเอาเงินสดใส่ก็ลูก โอ้ Robux อีกแล้ว ปืนเกมนี่แพงมากอะ โอเค คุณเชฟ รับอาหารมา แล้วก็ให้เขา ขอบคุณ และจำไว้ว่า ถ้าคุณเห็นอะไรแปลกๆ ให้โทรหาเรา โอเค ฉันรู้แล้วคุณเจ้าหน้าที่ โอเคครับ ทานเบอร์เกอร์ให้อร่อยนะครับ เยี่ยม เขาหวังดีกับเรามากครับทุกคน เออใช่เขาหวังดีกับเรามาก เราคิดว่าเราจะสามารถซ่อนแถวนี้ได้นะทุกคน ห้องน้ำจะเป็นสถานที่ซ่อนที่ดีมากๆอะ โอเค หยิบไม้กวาดและเก็บกวาด อ่า ได้ทำความสะอาดสักที ร้านเรานี่ รกยิ่งกว่ารังหนูซะอีก เอาละกวาดไป <coughs> กวาดไปเลย ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเลย เอาละแล้วจุดนี้ ผมบอกเลยที่แบบโอ้โห รังหนูเรียกพี่อะ เอาละแล้วก็ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน เอาละแล้วก็ตรงสุดท้าย อ่า ห้องครัวเราสะอาด ขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ cleaning up <laughs> เอาละคงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณลูกค้า โย่ มีอะไรขึ้น บ้า ฮะ โอ้ ผมเกลียดการแปลไทยเกมนี้มาก ฉันจะทำอะไรให้คุณในคืนนี้ สั่งมาเร็วสั่งมา คนพูดเจ็บคอเนี่ย แต่เดี๋ยวรีบสั่งมา ฉันเพิ่งทำที่โรงยิม ฉันต้องการโปรตีน หาเบอร์เกอร์กับเนื้อสัตว์พิเศษนะคุณพี่ชาย พี่ชายจะออกกำลังกาย <laughs> ไฟขึ้นเลย ตกลงคุณต้องการอะไรมากกว่านี้ไหม อ่า เราเป็นแคชเชียร์ที่ดี มาเยอะแค่เบอร์เกอร์ก็ได้ โอเค เหมือนผู้ชายคนนี้จะรักสุขภาพมากนะครับ เขาเขาออกกำลังกายด้วย เขากินเบอร์เกอร์ เออ เบอร์เกอร์มีแป้ง มี โปรตีน โอเค ครบถ้วนมีผักด้วย ได้แล้วครับอ่าเด็กเสิร์ฟ โย่ขอบคุณมากพี่ชาย ไม่เป็นไร ระดับเราแล้วเราเป็นพนักงานที่ดียินดีต้อนรับเสมอ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ โรงจริงคุณได้ยินข่าวร้ายไหมเกี่ยวกับฆาตกร ได้ยินได้ยินเราได้ยินมาสามสี่รอบไปแล้ว ใช่ ฉันกลัวมันมากเลย กันอย่าไปบังเขาดิ <laughs> อ่าคุณกลัวมันงั้นเหรอ คุณเห็นปืนเหล่านี้ไหมฉันสามารถเอาชนะมันได้ เป็นฝุ่นได้ถ้าฉันเห็นเขาฉันเห็น ฮะ ฮะอยู่ไหน ยังไงก็ตะ ขอให้โชคดี อ๋ออ๋อปืนปืนปืน <laughs> นึกว่าเห็นนึกว่าเห็นไอ้โรคจิตนั่น สวัสดีครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเอ้ยนึกว่าคุณลูกค้ามาดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้วฉันจะนำขยะออกไป แล้วออกไปนอนข้างนอก <laughs> เดี๋ยว จะออกไปนอนข้างนอกเลยเหรอ โอเคเราผมว่าเราไปหลังร้านดีกว่ามันน่าจะปลอดภัยมากกว่านะ ช่วยๆกันช่วยๆกัน อย่าเพิ่งมานะเว้ย ผมคนคอนนะครับผมมีปืนนะครับ ลากหัวคมๆนะครับ <laughs> อ่าโอเคแล้วก็มีทางตรงนี้ด้วย อย่าบังโอ้นอน ก็ได้ ทางขยะตรงนี้ เก็บไป ช่วยๆกันช่วยๆกันช่วยๆกัน เอาล่ะรีบเก็บอย่าโผล่มานะไม่ผมคนคอนนะครับผมยิงคุณจริงๆนะครับโอ้มากอด คนไร้บ้าน ตกใจหมดมาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียง ยิ่งโรคหัวใจอยู่ในวันนี้หัวใจจะวายแล้วคุณมาทำให้ฉันตกใจนะเลย นี่ก็ตามคุณต้องออกจากที่นี่ ว้าว คุณต้องกล้าที่จะทำงานที่นี่ในกลางคืนแบบนี้ อ่าโอเคขอบคุณที่มาเตือนแล้วกัน ตกใจนี่แหละตกใจมันนี่แหละเมื่อกี้อ่ะ ไอคนเคยดูไอคนเคยดูไม่กลัวไอคนเคยกลัวไม่โดนไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ผมไม่ได้ดูอะไรมาก่อนนะคือผมเข้ามาเล่นเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะ jump scare ตอนไหนด้วยนะ อ่าเอาล่ะเราเข้าไปดีกว่าก่อนที่มันจะมา นี่นะเมื่อกี้เป็นแค่คนไร้บ้านอ่ะ ถ้าเป็นฆาตกรเราเอ่อเดสมอลเด้งแน่นอนอ่ะเราไปสู่ภพภูมิที่ดีแน่นอนอ่ะ คนไร้ที่อยู่นะมันดูแปลกๆจริงๆนะ ยังไงก็ตาม ถึงถึงเวลาแล้ว มันหมดเวลาพอดีเลยแหละ โอเคเลยว่า คืนที่สอง โอเคคืน อ๋อเรามาทำงานอีกรอบนึง นี่ก็คืนที่สองแล้วนะครับทุกคนเราก็มาทำเหมือนเดิม อีกคืนหนึ่งเปลี่ยนคืนอีกครั้ง เอาล่ะเราเตรียมพร้อมทำงานนะครับ ผมจะเป็นแคชเชียร์ที่ดี สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับเฮ้ยพวกคุณขายอะไรอยู่ที่นี่ขายเบอร์เกอร์ฮอทดอกเฟรนช์ฟรายครับ มาขายเบอร์เกอร์ฮอทดอก เฟรนช์ฟราย อ่า พูดพูดตามเหมือนอ่าลอกสคริปต์มาอ่า อืม อ่าไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้โรคจิตจวยนี่ไม่ใช่ คุณรู้ไหมว่าคุณต้องการอะไรหรือคุณต้องการเวลามากขึ้นเพื่อคิด แล้วก็น่าจะแก่แหละอ่า อ่า ฉันอยากได้บางอย่างอ่า ฮอทดอก คิดตั้งนานนะนะเพื่อน รอสักครู่ ฉันจะได้อ่าเยอะๆจบเลยทีนี้ ลงคุณแน่ใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่หรือไม่ อืมใช่ ตามได้ตรงมาก อะไรนี่คือเงิน ไหนอ่ะ อ๋อโอเคโอเค โปรดยัดเงินของคุณเข้าสู่กระทรวงการคลัง โอเค ทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณ เดี๋ยวนะ มันสั่งฮอทดอกไม่ใช่เหรอทำไมรอเป็นไฟให้เขาเนี่ยเพื่อนเรานี่ชิลเลย แต่อีกคนหนึ่งหายไปไหนกันเนี่ย โอเคยังเขายังอยู่ ผู้มาก็คงลวงนิ่งหว่า เฮ้ยเอาผู้จัดการ คุณรู้ไหมว่าฉันคือใคร รู้แน่นอน อืม คุณเป็นผู้จัดการใช่หรือไม่ ต้องใช่อะไรจะมานี่อ่ะ คุณรู้ไหมว่านั่นหมายความว่าอะไรใช่ไหม ใช่ใช่ใช่อะไรวะลืม <laughs> นั่นหมายความว่าอะไรเอ่ย นั่นหมายความว่าคุณต้องทำอย่างที่ฉันบอก เฮ้ยอะไรแล้ว แล้วดูว่าคุณจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าครับครับครับอ่าอบรมได้อบรมได้อบรมได้ อบรมได้อบรมได้ ทำไมมีน้ำทุกที่คุณรู้ไหมว่าเป็นการละเมิดความปลอดภัยที่ร้ายแรงใช่ไหม ถ้ามีคนลื่นขึ้นมาคุณจะทำยังไง ฉันจะฟ้องร้องแล้วก็ ก็เราจะต้องปิดสถานที่นี้ลงและจะไม่มีใครมาทำงานที่นี่อ๋อดังนั้น เช็ดมันออกซะหรือคุณจะถูกไล่ออก โอเคโอเคโอเค ใช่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 ครับใช่ครับ ฉันจะทำมันในตอนนี้ ดี น่าอย่าปล่อยให้ฉันจับคุณเหนื่อยอีกนะ อะไรฉัน คุณจะเบี่ยงเบนอีกครั้งหรือไม่ไม่รู้คำแปลอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> บ่นหน่อยแล้วกัน อ่าเอาผ้าขนหนูมา คว้าผ้าปู <laughs> เดี๋ยว เอาผ้าปูที่นอนมาเช็ดเลยเหรอ ว้าวเวอร์ เอาเอาผ้าปูที่นอนมาเช็ดจะรั่ว มันต้องเอาไม้กวาดมาไม่ใช่เหรอไม้ถูพื้นนะ ม็อบแมปมับมบอะไรพวกนี้อ่ะ พระเจ้า เอาเอาผ้าปูที่นอนมาเช็ดผม ผมนี่ไม่สามารถที่จะกลั้นการขำได้เลยครับขอรับ เยี่ยมเฮ้ยเด็กมันแย่เหรอ แม่งอย่างยี่กว่านี้ผู้ต้องสงสัยเออฉันไม่ใช่เด็ก แต่มันก็โอเคเหรอ ฉันอาจจะหลอกลวงคุณก็ได้ อะไรของคำแปลวะเนี่ยคุณเคยเห็นคนตายที่นี่ไหม ไม่เคยครับไม่เคย เอ่ออะไร ร่างกายตายคนตายอะไรไม่รู้ ถ้าคิดว่าไม่ ไอ้นี่หรือเปล่า เอ่อ ถ้าคุณทำโทรหาฉันเถอะโอเคนะ เอ่อแน่ใจเหรอ เอ๊ะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไว้ใจไม่ได้ ไอ้นี่ impostor แน่นอน เอาล่ะตั้งใจฉันที่เอาฮอทดอกทอดด้วยลืมโอเคน่าจะเป็น สามจุดเก้าเก้า นะครับ โอเคสั่งได้สักทีนะ โอเคโปรดเติมเงินของท่านเข้ากระทรวงการคลัง <laughs> เยี่ยม เอาล่ะแล้วก็ให้จำไว้นะ เด็กน้อย ถ้าคุณเห็นศพ ให้แจ้งพวกเรา ให้โทรหาฉันโอเค โมน่ะ คือ เราไม่สามารถที่จะไว้ใจไอ้นี่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ คนที่ไว้ใจได้จริงๆก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ อ้าว เอ้ยทางดับเพลิงทางดับเพลิงอ้าวอยู่ๆตามมาไหมเฮ้ย อยู่ในปาร์ตี้ก็ว่าต่อไฟเยอร์เดือดสวยติ๊กไม่ใช่ อ่าดับไฟไฟไหม้ได้ไงก่อนมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือ เอ่อข้าพเจ้าก็ไม่อาจทราบถึงเหตุผลที่มันเกิดขึ้นได้นะขอรับ อุปกรณ์ไม่ควรเกิดไฟไหม้เลยนะ อ่ามันน่าจะเก่าแล้วแหละมันน่าจะเก่าแล้วมันน่าจะเก่าแล้วมันก็เลยอ่าเกิดไฟไหม้ขึ้นนะเพื่อน สบายใจได้ของแค่มันเก่าเฉยๆมันแค่เก่ามันแค่เก่าเฮ้ยฉันจำคุณได้ ฉันจำคุณได้นะ คุณทำให้ฉันกลัวในคืนนี้ในขณะที่จะเอาขยะออกไปทิ้ง เออ ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไปทำงานในคืนนี้ ทำไมอ่ะ มันอาจจะไม่จบอย่างดีนะสำหรับคุณอ่ะ จบลงไม่ได้ดีเลยใช่ป่ะ คุณได้รับการเตือนแล้ว ขอบคุณที่มาเตือนแล้วกันครับ อาจจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยก็ได้ นะ โอเคคุณอยากสั่งอาหารไหม อ่าเบอร์เกอร์ราคาเท่าไหร่ สี่จุดเก้าเก้า นี่คือสอง จะพบมาในถังขยะ อ่า นั่นไม่พอคุณรู้ไหมว่าอะไรแน่นอน โอเคแต่ก็สงสารเขาหน่อยแล้วครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ เออ มีอะไรแปลกๆกันเหรอ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ คืนที่สาม ขอให้มันมีโมเมนต์ดีๆด้วยเถอะครับ กลับมาที่ร้านหมุดบูดเน่าๆเหม็นๆของเราเช่นเคย ได้เวลาทำงานแล้ว อย่าปิดค้างกันดิ เอ้ย สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ ไฮแมน คุณอยากกินอะไร แค่ฮอทดอกได้ไหม ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา ตกลง นั่นราคา สามจุดเก้าเก้า นะ นี่คือสถานที่ราคาถูกเพียงแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในเมือง เดี๋ยวนะ อ่าแสดงว่าเบอร์เกอร์ร้านอื่นเขาน่าจะขาย อ่าสี่สิบดอลลาร์ แต่แต่เขาซื้อฮอทดอกไม่ใช่เหรอวะเออช่างมัน อร่อยขอบคุณ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ เจ็ดคืนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่มันนานมากอะทุกคน นี่ก็คืนที่สามแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ โอ้น่ารักเชียว ไฮโอ้โห มันพูดอย่างนี้บอกว่า ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร โอเคสั่งอาหารมาครับ รีบๆเลย ฉันขอมันฝรั่งทอดได้ไหมโอ้ อ่าโอเค อะไรอีก อืมไม่อะขอบคุณ ไม่มันไรเลย นี่คือเงินของคุณ โอ้โห มันพูดอย่างนี้บอกว่า เพราะเราแต่อยากเห็นหน้าไอ้ฆาตกรคนนั้นเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แน่นอนฆาตกรมันต้องเลือดเย็นมันอาจจะอ่าทำให้มันอาจจะปลิดชีวาเราคาร้านเลยก็ได้ สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ Yo bro มันเป็นยังไง อ่านี่พี่เรา ดี คุณจะกินอะไร สั่งมา พิซซ่าทอดก็ได้ อ่า เอาเฟรนช์ฟราย ด้วยนะ โอเค โอเค บางทีฉันอาจจะเพิ่งเคยเห็นบางอย่าง แต่เมื่อฉันดึงรถของฉันมาที่นี่ฉันเห็น อ่า ฉันเห็น เห็นอะไรอ่ะ ให้สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ใส่หน้ากากถุงกระดาษ เขาเดินไปรอบๆอาคาร โย่ เรารู้แล้ว ฮิฟูมิชัวร์ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮิฟูมิ ไม่ใช่ทันเฟลด้วย ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันทำให้ฉันตกใจ อย่างไรก็ตาม นี่คือเงิน มันบอกอยู่รอบๆร้าน อันตรายแล้วไง ที่นี่อะเดี๋ยวนะเราผมเนี่ยไปสำรวจก่อนดีกว่า เขาบอกอยู่รอบๆร้านใช่ปะ อ่าแต่มันเสียงมาก เพราะฉะนั้นผมอยู่ในร้านดีกว่า ขอบคุณหวังว่าคุณจะไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนั้นอีกนะ ท่านกล่าวกับสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเลยหรือคืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั่งก็น่าจะอ่า ซื้อของตามปกติแล้วก็เป็นแคชเชียร์ที่ดี โว้ ตกใจไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ใครมันมองเข้ามาหน้าต่างอีกวะเนี่ย สวัสดีโรคจิต เออนั่นไงฆาตกร ไอ้ฆาตกรเลือดเย็นไม่ใช่ ระวังนะเพื่อน มันอาจจะเซตหย่อสูตรต่อสู้พอแล้วก็ได้ โว้ พลังงานหมด ฉันต้อง reset มัน งานเข้าแล้วนะเพื่อนเองอาจจะโดนปลิดชีพก็ได้ นี่ใช่กล่องไฟที่อยู่ด้านหลัง ว้าว ว้าวเราออกไปข้างนอก เร็วๆเลย มันน่ากลัวมากกันเนี่ย ผมที่กลัวความมืดอยู่ แต่ช่างมันไอ้โรคจิตนั้นไม่มาแน่นอน อะไร นี่ก็คนไร้บ้านคนเดียวกันที่ฉันเห็นเมื่อสองคืนก่อนที่ผ่านมาใช่ปะ วิ่งเข้าไปข้างใน นั่นต้องเป็นลูกค้า กำลังพูดถึงให้ขอให้ฉันขอความช่วยเหลือ โทรหาตำรวจ คุณตำรวจ ผมเจอมันแล้วครับ รับสายด้วย เร็วๆเลย เก้าหนึ่งหนึ่ง มีจุกเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรของ คุณหรือเปล่า พวกเราพร้อมช่วย ได้โปรด ได้โปรด ส่งความช่วยเหลือมาฆาตกรหลวงกำลังมาหาฉัน ตกลง ใจสงบ เครมดาวเครมดาวคุณอยู่ที่ไหน ที่อยู่คุณคืออะไร ในที่ทำงานของฉัน ฉันทำงานอยู่ในบีทเบอร์เกอร์ โปรดรวดเร็วด้วยนะ ตกลง ฉันฉันมีที่ตั้งของคุณอยู่กรุณา เขากลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว รู้ใช่ป่ะพระเอกของเราคืออะไร เอาชีวิตรอดจนกว่า อ๋อแค่เอาตัวรอด เวรกรรมแล้วไง โน โอ้มันจะเอาเราแล้วเว้ยผมจะตายแล้ว เอารอดไปผมจะตายแล้ว กรรมละ อันนั้นมันจะฆ่าเราเว้ย คุณตำรวจรีบมาพีท พีท คุณรอดชีวิตนี่เมื่อตำรวจมาถึงอ้าวยังอ่านไม่จบเลยเกือบดีกันเลยเดี๋ยวทุกคนอ่าสำหรับใครที่อยากจะ เล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ที่ท่านนะครับทุกคนอ่าสำหรับวันนี้ครับผมเองขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน